รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน สีสันสดใส ผ่อนงวดแค่ 4,000 กว่า คุ้มค่าและน่าใช้แค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนนะคะจะพารถตัวนี้เลยนะคะมาให้ชมนะคะ เจ้า Nissan March 1.2 EL ปี 2013 นะคะ เล็กๆ มินิกระทัดรัดแบบนี้เลยนะคะคล่องตัวนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าคุ้มค่ากันยังไงนะคะ คันนี้นะคะ ราคาของเขานะคะ 269,000 บาทเท่านั้นนะคะ แถมนะยังผ่อนงวดแค่ 4,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เป็นรถปี 2013 นะคะ รถไม่ได้เก่ามากนะคะ สภาพนะคะยังเนี้ยบๆแบบนี้อยู่เลย ก็ถือว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรถดีมากๆนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็เป็นแบบ V shape นะคะ ตัวนี้นะคะ ชุบโครเมียมรังผึ้งนะคะ ไฟหน้า LED นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว EL นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ มากันที่ล้อด้านข้างนะคะ ล้อด้านข้างคันนี้นะคะ ใส่แม็กมานะคะ เป็นล้อขอบ 15 นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้นะคะสำหรับตัว EL นะคะเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะกุญแจของเขานะคะจะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ เป็นรีโมทแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะเป็น push start ด้วยนะคะ เป็นตัวกลางๆนะคะ ตัวนี้ มาดูข้างในกันนะคะ ข้างในของเขานะคะ ตกแต่งภายในนะคะ ด้วยสีดำนะคะ แล้วก็เบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เราเข้ามาในรถนะคะ ตรงนี้จะเป็น push start นะคะมีปุ่ม push start แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟังFM นะคะ วิทยุนะคะ เชื่อมนะคะ U เองได้นะคะคันนี้แต่ว่าจะไม่มีบลูทูธนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ผู้หญิงนะคะขับง่ายนะคะ ขับในเมืองนะคะ ใกล้ๆนะคะคล่องตัวมากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์ของเขานะคะคันนี้นะคะ 110,000 กว่าๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถนะคะ7ปีนะคะ แต่ว่าเลขไมล์นะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะ วิ่งแค่ 15,000 ต่อปีเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังของเขากันนะคะ ข้างหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะถือว่าไม่ได้เล็กมากนะคะเข้ามาข้างในนั่งนะคะ แอนนะคะสูง 163 นะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่อยู่แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ จะขับรถไปตลาดนะคะ หรือว่าขับพาลูกไปโรงเรียนอันนี้ก็ได้เลยนะคะ สบายนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะคะ ข้างหลังของเขานะคะจะเป็นทรงแฮชแบ็กแบบนี้นะคะรถคันนี้นะ5ประตูนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระนะคะรถคันนี้นะคะสามารถนะคะพับเบาะตรงนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้นะคะตรงข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นชุดแม่แรงนะคะต้องมีล้อไหลด้วยนะคะคันนี้นะคะ ปึ๊บถ้าเราอยากเพิ่มพื้นที่นะคะ ในการเก็บสัมภาระนะคะแล้วก็พับเบาะลงไปแบบนี้ได้เลยอันนี้ก็คือข้อดีของ รถทรง5ประตูหรือว่าแฮชแบ็กนะคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ4จุดนะคะเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Nissan March 1.2 EL นะคะขับในเมืองคล่องตัวประหยัดน้ำมันนะคะเดินทางใกล้ๆนะคะก็แนะนำเลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์นะคะคุ้มค่านะคะผ่อนงวดแค่ 4,000 กว่านะคะตอนนี้นะทางร้านเรานะคะมีโปรโมชั่นนะคะรถมอเตอร์ไซค์เก่านะคะสามารถแลกเงินดาวน์ได้สูงสุดถึง 30,000 บาทนะคะเงื่อนไขก็คือต้องมีเล่มนะคะก็สามารถแลกเป็นเงินดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเงินดาวน์นะคะเรา support ตรงนี้อยู่นะคะแล้วก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อแอนนะคะมาได้ที่เบอร์ 094-258-1676 นะแอนสามเหลี่ยมออโต้อย่าลืมนะคะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ